ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ <coughs> แอม นะ ฮัลโหล one two three ladies and gentlemen สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะ ดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขึ้น สี่ค่ำเดือนหก ปีเถาะ นะ เอ่อ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะ เพราะว่าในวันเสาร์ในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ดี มาก นะครับ เป็นวันธงชัยแม็กอิงไต นะ เอ่อ นะ สักหน่อยฮะ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ เธออยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอกินยาความดันหรือเปล่า อย่าลืมล้างฟันปลอมด้วยนะ <laughs> เธอยังมีนัด ที่อนามัย <laughs> <laughs> หมอนัดเด้อ โอ้โหแหม เอออันนี้นะเดี๋ยวก็ <laughs> มาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะ เออสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสี่ค่ำเนี่ย นะความฝันในขึ้นสี่ค่ำก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย แต่ถ้าฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ฝันให้มันดีเข้าไว้จะได้เป็นจริงตามคำทำนาย นะครับนะเออเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเออก็เตือนย้ำนะ การได้ทำคลิปพิเศษออกไปแล้วเนี่ย ที่มีห้าราศีเนี่ยที่ต้องระมัดระวัง นะครับแต่ถ้าถ้าสิบสองราศีก็อย่าประมาท ถ้าคุณมีความเชื่อ นะครับในทาง โหราศาสตร์เนี่ยนะครับมีความเชื่อมีความศรัทธาต่างๆเนี่ย นะไม่ควรที่จะไปรับแสงนะครับการเกิดสุริยคราสในวันที่ ยี่สิบ นะครับเออนี่มันยี่สิบสองอะนะ <laughs> มันดึกทิปมันดึกคลิปนะเออเพราะก็เตือนเตือนไว้ก่อนนะหรือไม่ควรวันในทางวันนั้นนะไม่ควรเอาง่ายๆไม่ควรไปไหนถ้าคุณไม่มีความจำเป็น เออแล้วเสร็จแล้วก็เว้นช่วงมาสักวันสองวัน ก็จะมาวันที่ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่สองวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเงากรรม คุณต้องระวังนิดนึงนะ เออคือมันเหมือนกับ เรื่องเงากรรมจรน่ะ เออ ห้าจี สี่จี อันนี้มันไม่รู้ว่ากรรมใครกรรมมัน นะก็ไม่ควรออกไปไหน นะจนถึงเดี๋ยวเวลาเท่าไหร่คุณรอติดตามในคลิปหลายวัน นะครับพอพ้น ก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์เบิกอรุณวันที่ยี่สิบห้า หลั่นล้าได้ตามสบายเลย ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร <coughs> อ่ะอันนี้ก็ต้องเตือนกันก่อน นะเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะครับ โอเคนะ <coughs> เพราะฉะนั้นนี่ก็ อาจารย์ได้ทำคลิปเลขนำโชคไปแล้วให้คุณไปดูได้เลยแป๊บเดียวลงแป๊บเดียวหนูครึ่งหมื่นแล้ว เออมีคนดูมากมายดูนี่นั่นแป๊บเดียวได้เห็นไหมอาจารย์แม่นที่สุดในสามโลกนะ บอกได้เลยนะครับอาจารย์ลืมบอกไปและฝากไปบอกต่อๆด้วย ที่อาจารย์บอกว่าเลขห้าเนี่ยห้ามีโอกาสมานะเพราะวันพฤหัสย้ายสิบเก้า ย้ายก่อนห้าก็มีโอกาสมา และลืมดูลืมดูไปว่าดาวพุธ พุธมาด้วยนะอย่าลืมนะพุธมาด้วยเพราะดาวพุธพัก นะครับลืมดูดาวพุธ พุธพักเนี่ย นะก็ ในวันที่สอง ช่วงบ่ายๆสี่ก็มีโอกาสมาเหมือนกัน ไอ้ห้ากับสี่จะมาด้วยกันหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มาก็ได้ หรือห้ากับสี่จะแยกกันมาก็ได้ เออจะไปจับคู่กับตัวเลขไหนนู่นนี่นั่นก็สุดแท้แต่ นะครับแต่ตัวเลขที่ยังอยู่ในราศีเมษเนี่ย แม่น่าจับตาดู น่าจับตามองนะครับ เออนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเลขสี่ด้วยนะครับ ให้คุณเขียนจดๆไปนะครับยังมีเวลาอีกเยอะแยะ นะอย่าเผื่อคุณฝันโน่นนี่นั่นคุณรู้สึกชอบพอเลขนี้ นะมีเส้นลางสังหรณ์อะไรก็แล้วแต่ก็ เลือกไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นนี่คือดาวจารย์ดูจากดาวพุธเนี่ยมันพักเนี่ย พุธพักไม่กี่วันเองนะ เออพักอะไรวะแป๊บเดียว <laughs> ห้าวันนึกว่าถึงแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่สอง นะ พักพุธพักไม่กี่วันเองแป๊บเดียว สองสาม สี่ นะ ห้า อ๋อวันที่หกก็ย้ายแล้วเออมันแป๊บเดียวเอง นะเพราะฉะนั้นก็โอเคโอเคนะ เออก็บอกให้ รู้ไว้ นะครับอันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาถึงเสียง เซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเผื่อคุณอาจจะได้ยินเสียงนกกันนะ นกอีแผบแถบอกดำนะ เออเป็นปีๆแล้วไม่รู้ไปกี่คอกแล้ว <laughs> เยอะมาก ทำรังเนี่ยโอ้โหสามสี่รังฮะนี่ยังมันกำลังจะทำรังเพิ่มนะตอนนี้มันกำลังดูทำเลอยู่หารังทำเพิ่มโอ้โหบ้านมันเยอะเหลือเกิน นะ ได้ เซียมซี ใบที่สี่สิบสี่ โชคชะตาท่านในช่วงนี้นะครับแม้อยู่ในช่วงที่มีอุปสรรค ทยอยเข้ามาไม่ขาดสายนะครับแต่ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า และคุณควรพยายามทำจิตใจให้มั่นคงอย่าท้อแท้ นะครับโอกาสแห่งความสำเร็จรอคอยท่านอยู่ สิ่งที่คุณคาดหวัง นะครับถ้าคุณจัดการกับปัญหาต่างๆได้ ท่านก็จะประสบความสำเร็จสมความปรารถนา ด้านความรักของท่านเนี่ยนะครับ จะต้องพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคนะแต่ท่านก็สามารถผ่านพ้นไปได้ นะครับและมีความสุขสมหวังในที่สุด <coughs> ต่อมาธุรกิจค้าขายของท่าน นะครับก็สามารถผ่านพ้นได้ต่างๆนะการค้าการขายก็จะรับผลตอบแทนที่ดีนะครับ การสมัครงานช่วงนี้หาหางานงานทำยากต้องระวังนิดนึง เออต้องพยายามนะ คะแนนสอบค่อนข้างดีแหมพูดถึงคะแนนสอบนี่มีตัวอย่างอย่าชัดเจนเลย ยกตัวอย่าง นะ อ่า นะ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว <coughs> แหมแป๊บเดียวเลย เออ คือมีคนหวังพึ่งดวงอ่ะ เออมีคนหวังพึ่งดวง ในเรื่องของการสอบเออลูกยอลูกยอ แหมลูกยอนะหวังพึ่งดวงนะ <laughs> แหมอาจารย์ถ่ายใช่ไหมเออคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยก่อนก่อนสิบเก้าเนี่ยเออเป็นเกษตรอยู่ดี ดาวพฤหัสดวงเดิมดีไม่มีปัญหา นะและเป็นสีด้วยยังไงก็สำเร็จเออทายว่าสอบผ่านสำเร็จ นะแต่พอเราถาม ว่าเอ้ย ลูกยอ ทำคะแนนสอบเนี่ยที่จะกำลังเข้ามหาลัยเนี่ย ทำมั่นใจเนี่ยทำได้เกินครึ่งไหมเออจะได้ผ่าน <laughs> คำตอบที่ได้มารู้บอกว่าไง ไม่แน่ใจ <laughs> ทำไม่ได้หลายข้อ <laughs> โอ้โหทีนี้แหละนี่ไง หวังพึ่งดวงไง <laughs> ให้ดวงทายว่าดีแล้วเราพอแล้วเอ้ยแหมคือดวงส่วนดวงคุณต้องเข้าใจนะ ดวงส่วนดวงต้องเข้าใจนะเออว่าได้แล้วคุณนะฝีมือคุณนะมีไหม อาจารย์ถึงบอกเสมออ่านหนังสือนะอ่านจำให้ได้นะเดี๋ยวลืมนู่นนี่นั่น ใช่ไหมแต่ก่อนสอบผ่านมาหมดอ่ะเออแล้วก็พอนี่จะมาสอบเข้ามหาลัยนู่นนี่นั่นใช่ไหมสอบ นะไปรู้สึกไปสอบกันกี่คนนะ สามคนหรือเปล่าเออมหาลัยไม่รู้แล้วก็ไม่ได้อะเออมันตกผ่านไม่ผ่าน <laughs> ต้องไปเข้าไปสอบใหม่หรือไม่ก็ไปอยู่มหาลัยอะไรก็เขารับเข้าอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก เออไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเก่งคนมันเก่งสักอย่างหนึ่งมันก็ ทำได้อยู่แล้วใช่ไหม เอออันนี้คือตัวอย่างนะหวังพึ่งดวงนะเพราะฉะนั้นดวงส่วนหนึ่งจำไว้และความสามารถของคุณด้วยนะครับนี่สำคัญนะนะ อันนี้ <coughs> เอาดวงสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ไม่ค่อยแน่นอนนะครับท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับปวดเส้นประสาทโรคทางสมอง หรืออวัยวะภายในเฉียบพลันเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึง นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาขอขายที่ต่อนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสีที่ดีประจำในวันนี้นะครับแต่ว่ามีสีอะไรดีหรือไม่ดีบ้างนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับสีที่ไม่ดีก็คือเป็นกาลกินีสัญจรก็คือสีเขียว นะครับเขียวควรเว้นไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้น นะครับสีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับ สีรองลงมาก็คือสีแดงได้ อัญมณีก็คือเพชรนะครับ ใส่เพชรได้นะ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ และมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันนี้นะจะเปลี่ยนดีหรือไม่ดีนะครับเอ่อถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ในวันนี้นะครับ ไม่ควรเปลี่ยนนะ เพราะว่าจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะครับ ในวันเสาร์สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีไหมสัพพะประสิทธิแลถือว่าดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลดีด้วยเช่นกัน ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยนะครับ ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะ และดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ มาเริ่มต้นนะครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันในวันนี้ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นกาลกิณีสัญจรประจำวัน นะครับ ถือว่าคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงต่างๆ หรือคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะครับ หรือเกิดปัญหาให้เกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการพนันขันต่อต่างๆ ก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรืออาจจะขาดทุนได้นะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณเนี่ย สมองอาจจะไม่ค่อยแล่นนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้น้อยๆเข้าไว้ดีสุด หรือไม่พูดได้ยิ่งดีเลยในวันนี้นะครับ ถ้าหากมีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับ ในดวงชะตาในวันนี้นะ ต่อมานะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันเสาร์นี้ ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นสีประจำวัน นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ หรือการเงินจะหมุนเวียนทางด้านการเงินดีขึ้น จะมีเสน่ห์ต่อสังคมคนทั่วไป หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ที่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นักนะ แต่ก็กลับเป็นที่ชื่นชอบในหมู่สังคม ได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับ ว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ และคุณก็มีโอกาสได้รับรางวัลมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ ดวงต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคง หรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่แบบรวดเร็วปุบปับนะครับ และเป็นที่ที่ดีด้วยนะ เป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเลยนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ และน้ำหนักก็มีโอกาสขึ้นด้วยนะครับ ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้ดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ที่ต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเหนื่อยกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ขอให้มีความอดทนนะครับ ทำให้ดีที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ ดวงชะตาต่อมานะครับ ดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันเสาร์นี้ ดวงคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะ ผู้ชายหรือผู้ใหญ่ ที่เป็นชายจะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปการะและเป็นที่พึ่งพาในทุกๆด้านผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับแต่ก็จริงใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ในวันนี้นะครับดวงคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความวิตกกังวลนะครับกับปัญหาทั้งเรื่องเก่าและใหม่นะที่ประดังประเดเข้ามาโดยตลอดแม้กระทั่งคนรอบข้างก็มักจะนำเรื่องหรืออุปสรรคต่างๆให้ต้องคุ้มคิดอยู่เสมอนะครับแต่เพราะฉะนั้นควรใจเย็นๆนะครับเอออย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับนะใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดนะครับแต่ดวงคนวันเสาร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่รอบคอบดีนะ เออถ้าดวงชะตาผู้ชายเนี่ยมักจะช้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะรวดเร็วนะครับเออในดวงชะตาดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร นะครับก็ถือว่าเป็นอายุสัญจรประจำวันนะคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง นะมักจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหรืออาจจะได้ยินไม่ค่อยถนัดจะต้องให้ผู้พูดเนี่ยย้ำคำพูดซ้ำอีกนะครับเออแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีบุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อถือมากหรือแม้กระทั่งกลุ่มอันธพาลหรือผู้มีอิทธิพลก็ใช้การเคารพยำเกรงและยกย่องให้เจ้าชะตาเป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาและในช่วงนี้เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยนะครับนะ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวกันเลยนะครับนะประจำในวันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ คืองี้แก้นิดนึง <laughs> เอ่อคือวันวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ มันดาวศุกร์เนี่ยติดพิษครุฑนะ ศุกร์ติดพิษครุฑไม่ใช่พิษนาคเออพอดีเขียนผิด นะเออคือวันตั้งแต่วันที่ศุกร์กับอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ติดพิษนาคต่างหากแล้วอาทิตย์ก็ไม่ได้ติดแล้ว อาทิตย์ก็ไม่ได้เสียไง เออมัน เขียนผิดนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นพิษครุฑนะ ตอนนี้ดาวศุกร์ก็ยังติดพิษครุฑอยู่ นะแล้วก็ดาวจันทร์ก็จะย้ายจันทร์ย้ายเนี่ยนะครับ ตีสี่ยี่สิบเก้านาทีย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารมีลาภปาก เออจะมีลาภปากนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย นะครับช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย สี่ห้าวันเนี่ยคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะรู้ไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเลย <laughs> รวย นะแหมพักเลยไม่กี่วันเอง เออแล้วคุณพักหลายๆวันนะ อันนี้ ก็ต่อมาจันทร์ทับมฤตยู จันทร์ก็จะทับมฤตยูช่วงหกโมงห้า หกโมงห้าสิบหกนาที นะครับก็อาจจะอารมณ์ขึ้นลงนะเออต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะครับและคุณก็เป็นคนที่คิดอะไรไม่ซ้ำแบบใครด้วย นะในดวงชะตาต่อมาพุธ นะครับดาวพุธในติดพิษครุฑ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเมถุนเนี่ยนะคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงดาวพุธติดพิษครุฑตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบโมงครึ่ง นะสิบโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับมีอะไรอีกไหม เออเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยดีนะครับการงานเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอการรักษาพยาบาลดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเออคือในช่วงนี้คน หลายคน ก็ส่งลูกเนี่ยเรียนหมอเยอะนะ ที่มาดูดวงเนี่ยเออคิดจะส่งลูกเรียนหมอนะเงินมันดีนะอะไรตลาดต้องการอะไรเงี้ยนะเรียนหมอเรียนอะไรมันมัน มันดีเงินมันดีอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เออความเจริญก้าวหน้านู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้ววันนี้การงานโอเคนะคือวันนี้จะดีทุกเรื่องอ่ะงานก็ดี เงินก็จะมีผลประโยชน์ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ ความรักก็มีความสุขโอ้ happy ending นะ <coughs> เพราะฉะนั้นจำไว้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหนห้าราศีที่อาจารย์บอกคุณ ต่อมาวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะห้าราศีก็อย่าไปไหน เออแค่นี้เอง อดทนหน่อยมันเป็นช่วงสุดท้าย นะครับแต่ถ้าใครจำเป็นต้องออกคุณก็ต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวไว้บ้าง นะครับเพื่อคุ้มครองดวงชะตาสวดมนต์หน่อยอาราธนาหน่อยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้แล้ว เออบทอะไรก็แล้วแต่บทได้พุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นที่ตั้งเป็นสารณะ อ่ะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษดาวการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะคุณจะมีโชคลาภด้านการงานดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาเนี่ยมีบริวารช่วยเหลือ นะโชคลาภก็มีเข้ามานะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณต้องระวังนะอุบัติเหตุเออต้องระวังนิดนึง อย่างน้อยๆมีบาทกระดาษบาทนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาของคุณในด้านของ อ่าการงานเนี่ยนะครับราหูยังเป็นวินาศอยู่ไม่ค่อยดีต้องระวัง นะครับ ระวังถูกหลอกนู่นนี่นั่น นะหูเบาประมาณนี้ชาวราศีพฤษภ และในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับเออนะ แล้วก็อะไรอีก โชคลาภจะมีเข้ามาไหมก็มีเข้ามาบ้างนะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวราศี <coughs> เมถุน ราศีเมถุนเนี่ยเงินเข้าเนี่ยเงินอะไรวะ <laughs> ระวังสุขภาพนิดนึง นะการงานสำเร็จนำลาภมาให้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยดีนะ เออดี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  ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาท นะครับเออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในเรื่องของงาน ส่วนดาวการเงินก็อยู่ภพกรรมะอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนู่นนี่นั่นการเงินก็จะมีเข้ามานะครับส่วนความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยนะครับด้านการงานดาวศุกร์วันนี้สำเร็จ ประสบความสำเร็จดีนะครับการงานนะส่วนการเงินจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึง นะครับแต่ส่วนด้านความรักก็ให้เราระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์การหึงหวงประมาณนี้ ต่อมาชาวราศีกัน ชาวราศีกันดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวพุธยังเป็นมรณะ นะครับแต่ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีกันมากนัก นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะผ่านไป นะไม่ได้มีอะไรมากมายให้ระวังสุขภาพ นะครับเออแล้วก็สุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านนิดนึง นะ ด้านการเงินการทองสำเร็จนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ตุล ชาวราศีตุลตุลเนี่ยนะครับการงานของคุณเนี่ยก็อาจติดต่อทางไกลต่างถิ่นต่างแดนถือว่าเป็นผลดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรการเงินก็ได้เงินนะครับในดวงชะตาของคุณ นะส่วนด้าน ความรักเหรอเออก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ ในดวงชะตา ต่อมา แล้วก็ต่อไป ใช้ไรชมยงจริงหน้าหนองนางเออชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณเนี่ย นะครับ มีเกณฑ์การลงทุน นะเพราะฉะนั้นลงทุนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณก็ได้กลับคืนมาอยู่แล้ว เหมือนกับการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ จะเป็นราชาโชคนะเออได้แต่จ่ายไปก็โอ้ได้มา เยอะเหมือนกัน <laughs> โชคดีประสบความสำเร็จนะ ส่วนด้าน การงานนะครับ งานวันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะแต่คุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เออสวดมนต์พระ ให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวพุธวันนี้ไม่ค่อยดีนะให้ระวังความเสียหายอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่า นู่นนี่นั่นส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายแต่ก็จะรับกลับเข้ากลับคืนมาด้วยเช่นกัน นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆอยู่ไกลตัวไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีธนูมากนัก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรดูชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวศุกร์ในวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับคู่ครองก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องทรัพย์สิน นิดหนึ่งนะครับเอกสารสัญญาต่างๆนะข้อพิพาท ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงคุณด้านการงานเนี่ยดาวอังคารในวันนี้ถือว่าดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับในเรื่องของการเดินทางเพื่อนฝูงสังคมไม่ค่อยดีไว้ใจไม่ค่อยได้ ระวังความเสียหายเกิดขึ้น นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะดาวประจำตัวไปอยู่ภพการเงินแล้วคุณจะได้เงินจากงาน นะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารการเดินทางดี นะครับแล้วก็ในด้านของ การเงินนะก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดีเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับคุณจะดีด้วยบุญกุศลนะนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระประสบผลความสำเร็จเพราะคุณมีโอกาสรวยอยู่แล้ว นะจากตัวคุณแล้วก็ได้จากงานนะครับ โอเคครบสิบสองราศี เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเจ้าของสาสีหัวชิบหวยก็จับนะเริ่มไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า สี่ดาบนะครับในเรื่องของการงานก็ไม่ได้มีเกณฑ์การขยับขยายเปลี่ยนแปลงมากนักเป็นช่วงที่ทบทวนและแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนะครับ การเงินก็นิ่งเฉยนะเออแต่ก็จะมีรายได้เข้ามาในตามมาในภายหลัง ส่วนความรักไม่ค่อยดีเป็นช่วงพักฟื้นนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้าห้าดาบ นะคือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การที่ต้องไปแก้ไขปัญหางานให้กับคนอื่นทั้งๆที่ไม่ได้ใช้หน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ ส่วนการเงินมีรายจ่ายนะครับความรักก็รู้สึกว่าผิดหวังเมื่อเนื่องจากคนรักไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ฟ้า เด็กถือดาบนะเออมีเกณฑ์การสอดส่องอยากรู้อยากเห็น อาจจะมีคนมาแอบดูคุณนู่นนี่นั่นนะครับการงานไม่ควรรีบร้อนนะครับต้องใจเย็นเข้าไว้ ส่วนด้านการเงินอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ ความรักเนี่ยก็อาจจะห่างกันสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ